นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะเนื้อไก่เรานะคะจะเป็นไก่ต้มขมิ้นเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นขมิ้นก็ใส่ขมิ้นลดลงได้นะคะหรือถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็ทานใส่สีมากกว่านี้ได้ค่ะนี่เราทำกลางๆรสชาติกลางๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บั้งไก่นิดนึงไก่มันจะสุกซึมถึงข้างในเลยค่ะ นี่ค่ะเตรียมยกจัดจานได้เลยจ้า สวัสดีค่ะกลับมาพบ cocofood นะคะอาหารง่ายๆสามารถทำทานได้เองค่ะวันนี้มีเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งมานำเสนอนะคะลองทำกันดูนะคะ ไก่ต้มขมิ้นค่ะวันนี้เราใช้น่องไก่นะคะน่องเล็กปีกบนนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เราใช้ประมาณ 10-15 น่องค่ะต้มหม้อไม่ใหญ่มากแล้วก็เครื่องต้มนะคะก็จะมีกระเทียมค่ะ ทุบๆนะคะบุๆเลยก็หอมแดงค่ะตะไคร้ค่ะใบมะกรูดแล้วก็ สำคัญเลยขมิ้นค่ะอันนี้ สัก 2-3 ท่อนก็ได้เพราะท่อนเล็กอะค่ะถ้าท่อนใหญ่ก็ท่อนเดียวก็พอค่ะแล้วก็อันนี้หอมใหญ่ค่ะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะหอมใหญ่นี้เราใส่แค่เพื่อให้เป็นแบบเหมือนมีผักบ้างเพราะเมนูนี้จริงๆคือเป็นแค่เนื้อกับน้ำเลยค่ะไม่มีผักเราก็เลยใส่หอมใหญ่เข้าไปผักโรยตามใจชอบเลยค่ะต้นหอมผักชีขึ้นช่ายค่ะอันนี้ด้วยความที่เรามีเด็กนะคะเราก็เลยจะปรุงแยกค่ะเราก็เลยทุบเล็กแยกไว้ต่างหากไว้ปรุงในถ้วยนะคะเดี๋ยวไปลองทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะใส่เกลือลงไปเลยค่ะสักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เราก็ใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆเลยค่ะไฟกลางไม่ต้องแรงมากนะคะให้มันเดือดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้มให้น้ำเดือดสักประมาณ2นาทีนะคะเพื่อที่จะให้เครื่องต้มยำเราออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไก่ค่ะ เมนูนี้ง่ายมากค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะ พอน้ำเราเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่แล้วค่ะสังเกตกันนะคะว่าสีมันจะต้องเป็นสีออกส้มๆขมิ้นก่อนนะคะ แสดงว่าขมิ้นเราพอแล้วค่ะแต่ถ้าสีมันไม่ออกแสดงว่าขมิ้นเรายังน้อยไปนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่นี่เราก็ใช้มีดจิ้มๆเพื่อให้เข้าถึงเนื้อเร็วนะคะจะได้เปื่อยเร็วค่ะ ต้มต่ออีกสักประมาณ 5-7 นาทีนะคะ นี่นะคะพอเราต้มมาสักประมาณ 5-7 นาทีนะคะ เราจะเห็นว่าเนื้อไก่เราเริ่มสุกแล้วค่ะ จิ้มดูก่อนก็ได้นะคะว่ามันนิ่มหรือยังนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะถ้าเราบั้งแล้วมันจะนิ่มง่ายค่ะเนื้อไก่ คอยตักฟองออกด้วยนะคะ ฟองนี้ขึ้นอยู่กับตอนที่ถ้าเกิดเราล้างไก่เราขยำน้ำเกลือจะช่วยทำให้เปลือกตัวฟองตัวนี้ค่ะน้อยลงนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เรามาปรุงกันเลยค่ะ อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาตามน้ำซุปที่เราต้มเลยค่ะ ใช้น้ำปลาเพิ่มความหอมนะคะ ปลาสักประมาณ1ช้อนครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายนะคะเพราะเราไม่ได้ใช้ผงปรุงรสถ้าใครมีผงปรุงรสจะใช้ได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายเราใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะอันนี้ เพราะเราไม่ได้มีเครื่องปรุงอื่นเลยนะคะ เอารสหวานของไก่ล้วนๆเลยค่ะไก่กับหัวหอมเครื่องปรุงของเรานะคะ ง่ายไหมคะ นี่ค่ะให้ไก่เรานิ่มก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ใส่มะนาวเพราะใส่มะนาวไปแล้วเนี่ยค่ะมันจะรัดเนื้อไก่แล้วค่ะ นี่ค่ะเติมมะนาวลงไปเลยค่ะ ส่วนพริกสดนี้เดี๋ยวเราจะไปปรุงในถ้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เรามีเด็กทานด้วยเราก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปในหม้อแต่ถ้าใครทานเผ็ดได้ทั้งหมดก็คือใส่พริกสดทุบตามลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่แต่แรกนะคะเพราะเราต้องการกลิ่นหอมของพริกเราก็จะใส่ทีหลังเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสีจะเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะจากตอนแรกที่เราเป็นสีส้มๆใช่ไหมคะพอเราเจอมะนาวเข้าไปสีก็จะเป็นต้มตะไคร้ปกติแล้วค่ะที่ออกสีแบบเขียวอ่อนค่ะ ขอเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ สักครึ่งช้อนนะคะ โอเคค่ะเราเติมผักโรยลงไปเลยค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะเวลาเติมผักโรยกดให้จมเลยนะคะ แล้วก็เปิดให้เดือดสักทีหนึ่งแล้วก็ยกไปจัดจานกันได้เลยจ้า นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะเนื้อไก่เรานะคะจะเป็นไก่ต้มขมิ้นเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นขมิ้นก็ใส่ขมิ้นลดลงได้นะคะหรือถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็ทานใส่สีมากกว่านี้ได้ค่ะนี่เราทำกลางๆรสชาติกลางๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บั้งไก่นิดนึงไก่มันจะสุกซึมถึงข้างในเลยค่ะ นี่ค่ะเตรียมยกจัดจานได้เลยจ้า นี่นะคะไก่ต้มขมิ้นของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงพริกในถ้วยค่ะ ใส่พริกเติมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราเติมพริกลงไปนะคะมันจะเป็นต้มยำอยู่ในถ้วยเลยค่ะจะเป็นต้มขมิ้นออกรสเปรี้ยวเผ็ด แซ่บสดร้อนๆนี่โล่งคอเลยนะคะ นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบทานเผ็ดกันก็ใส่พริกเยอะหน่อยค่ะพริกขี้หนูสดเนี่ยค่ะมันจะมีความหอมของพริกขี้หนูสดนะคะเวลาถ้าจะใส่ในหม้อเนี่ยไม่ต้องใส่ลงไปตั้งแต่ต้มตอนแรกนะคะพอใกล้ยกแล้วเราค่อยใส่เลยค่ะมันจะยังมีกลิ่นหอมของพริกขี้หนูสดอยู่นะคะ นี่ค่ะทานง่ายๆลองดูนะคะสดคล่องคอเลยค่ะถ้าชอบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะทำอาหารไม่มีผิดถูกนะคะลองทำกันไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ